สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้อยู่ในบ้านครับ ส่งงานรถ ต่อส่งเลงครับ ให้เป็นแล้วไปขั้นหนึ่งครับ ส่งงานไปเรียบร้อย ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ยังเหลืออีกครับคันนี้ จะต่อกระบะขึ้นครับคัน เอากระบะขึ้นอีก เม็ดหนึ่งครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกท่านได้เบิ่งนำเวลาเฮาเฮ็ด ตอนนี้ผมวางคานไปแล้วครับวางคานเหล็กสาก จะต่อขึ้นเสริมคางขึ้นนะครับ เสริมคางขึ้น ขึ้นไปอาจจะสูงประมาณจักหัวเก๋งนี่ครับ เป็นฮีโน่ครับเป็นเอา มาต่อกระบะครับ ไว้บรรทุกมันครับ เช้านี้ วางราวเรียบร้อย แล้วก็จะใส่เสาครับ มารีวิวให้ ทุกท่านได้เบิ่งกัน ยังบ่ทันมีคลิปเกี่ยวกับรถ แต่อยู่นี่ตอนนี้รับต่อกระบะนำเด้อครับพี่น้องเด้อ รับซ่อม ทุกอย่างครับ ต่อกระบะต่อคอกครับ ใครมี งานสนใจครับ เขามาติดต่อได้ กับผมเองครับ กี้นักขุด เบอร์โทรกับศูนย์เก้าห้าครับหกศูนย์ห้าเจ็ดหกสามศูนย์ครับ มีหยังกับติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ ใครสนใจอยากต่อกระบะ ต่อคอกครับ วันนี้จบไปขั้นหนึ่งครับ เป็นรถปิกอัพมิตซูไททันครับ เป็นคอกเสมอเก๋งครับคันนั้นราคาถูกๆครับคุยกันได้ ราคาถูกๆ เดี๋ยวเวลา เฮาเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวจะ ถ่ายเพิ่งถ่ายไปเบิ่งนำเด้อพี่ดอกถ่ายพี่น้องเบิ่งนำไปเรื่อยๆครับ แต่มื้อนี้เพิ่งเริ่มวางคานครับ สิว่าคานตรงใดครับนี่นี่ที่ตรงขอบกระบะนี่แหละครับ ใส่เหล็กสากนะครับกัน กันแบะครับ ว่าจะถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ เวลาเราขึ้นเสาครับ อาจจะแบะได้ ตอนนี้ ส่วนนี้ก็เป็นหัวสีครับ แล้วก็ เฮ็ดไปแล้วครับ หันบ่ทันจบ เอาคันนี้เข้าก่อนครับ งานที่เพิ่นเร่งกว่านะพี่น้อง รีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับ งานนี้ เป็นงาน ต่อกระบะเสริมข้างครับ เดี๋ยวจะเบิ่งกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ อยากพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า เดี๋ยวมื้ออื่นสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับว่ามันสิ คืบหน้าไปขนาดใดครับรถคันนี้ ส่วนไททันจบไปแล้วครับ สวัสดีครับ